จุดต่อสายลายบนเบรกเกอร์ย่อย จุดต่อสาย ground busbar ground จุดต่อสาย neutral busbar neutral สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสายไฟตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตเมนกันดูด RCBO หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ภายในตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตกันก่อน เบรกเกอร์เมน RCBO เบรกเกอร์ย่อย MCB busbar ground และ busbar neutral นะครับ สาย ground มาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground ขนาดของแท่ง ground ใช้ขนาด 5/8 ความยาว 2.4 เมตรนะครับ สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์เมน จะเข้าด้านฝาของเบรกเกอร์เมนนะครับ ออกจากเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้า busbar neutral สายลายออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าเบรกเกอร์เมน จะเข้าด้านซ้ายของเบรกเกอร์เมนนะครับ ออกจากเบรกเกอร์เมน จะเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ต่อไปเรามาดูจุดต่อใช้งานไปหาอุปกรณ์ของตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตกันก่อนนะครับ จุดต่อสายลายบนเบรกเกอร์ย่อย จุดต่อสาย ground busbar ground จุดต่อสาย neutral busbar neutral ถ้าเราต่อใช้งานระบบแสงสว่างนะครับ สายลายออกจากด้านบนของเบรกเกอร์ย่อย สาย neutral ออกจาก busbar neutral ถ้าเราต่อใช้งานระบบเต้ารับ สายลายออกจากด้านบนของเบรกเกอร์ย่อย สาย neutral ออกจาก busbar neutral และสาย ground ออกจาก busbar ground นะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ